คะ
ชื่อเพลงว่าความรักเจ้าขาครับประกอบละครเอ้ยประกอบภาพยนตร์เรื่องลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับผม
ความรัก อ่านะคะ แล้วเพลงที่คุณหนิม เอฟ ได้ร้องไปเมื่อสักครู่นี้
แต่งงานกันเถอะค่ะ
แต่งงานกันเถอะนะคะ
จะเห็นว่าเป็นเพลงสนุกมากแล้วดนตรีนี่ทำให่ม่เป็นแบบอินเดีย
ใช แดนซ์ข้างหลังนี่มันเล่ย
ใช
<laughs> นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาถามคำถามเล็กๆน้อยๆกันดีกว่าค่ะ ทั้งคู่นะคะได้ข่าวว่าเล่นภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่แล้วนะคะ ถามพี่หนิมก่อนเลยว่ามีความรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากค่ะทำการบ้านเยอะเหมือนกัน
อ่า
ไปไปเฝ้าดูพี่รปภรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยสามสี่วันเพื่อดูพฤติกรรมพี่เขาว่า
อ่า
โอ้
แบบพี่เขาทำงานยังไงอะไรเงี้ยรถไฟไปแล้วไปยืนอยู่ตรงไหนยืนพิงตรงไหนอย่างนี้เลยก็ก็ดูเพื่อที่จะเก็บมาเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
อ่า ไปนั่งมองเขาจนเขาคิดว่าเฮ้ยมีสาวสวยมาแอบชอบ
เปล่าเขาคิดว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่า
<laughs> อ่านะคะแล้วคุณนนท์คะมีความรู้สึกยังไงกับการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกคะ
ค่ะ
เอ่อตื่นเต้นครับตอนแรกแล้วก็ค่อนข้างเครียดเพราะว่าเราเล่นเรื่องแรกแล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่ากำลังจะฆ่าตัวตายแล้วอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่ง
ค่ะ อ่า อืมกดดัน
บทหนัก
ใช่ซึ่งคนที่แบบเขาจะจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันต้องมีแรงกดดันพอสมควรอะไรเงี้ยเรื่องราวต่างๆซึ่งก็ต้องต้องหนักทั้งในส่วนของทำในส่วนของทำการบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็หน้าฉากก็อุปสรรคค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
มีทั้งแบบแดดที่ออกทั้งวัน
อ่า
มีตำรวจที่มาจริงๆเพราะคิดว่าเราจะกระโดดจริงๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
มีคนโทรไปแจ้งไงว่า
ด้วยมีคนโทรไปแจ้งด้วยซึ่งซึ่งซึ่งมันก็ทำให้แบบว่า เออสำหรับเรื่องแรกก็เลยยากนิดนึงแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีฮะผ่านไปได้ด้วยดี
อ่า โอ้โห เป็นเรื่องแรกของทั้งคู่นั่นเองนะคะ อ่า นะคะ ตอนนี้ค่ะ เรามีของนะคะ จากทั้งคุณหนิมและคุณนนท์มาแจกให้แต่ว่านะคะ ใครที่อยากได้ของสุด exclusive จากทั้งสองท่านนะคะ ขอเชิญบนเวที ห้า คนค่ะ ใครอยากได้ของจากดาราของเรานะคะขอเชิญบนเวที
อ่า อ่าได้ครับ
ห้า คน
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ แฟนคลับคะกรุณาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับคะ
โอเค โอเคอ่าระวังครับระวังครับขึ้นระวังครับผม
เดี๋ยวแฟน
เสื้อเขียว
โอเค
คลับคะ
เสื้อเสื้อเขียวเรา
ได้ละ
แฟนคลับคะแฟนคลับคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะอ่าสำหรับแฟนคลับนะคะได้ได้ของรางวัลจากดาราของเราไปเยอะแล้ว
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอด้านล่างดีกว่าค่ะเออ
ด้านนู้นไหมฮะ ได้ครับ
อ่า
ด้านล่างนะคะ กี่คนละหนึ่งสองสาม
สาม
และอีกสองท่านค่ะ
ได้ครับตรงนี้เลยฮะ
ใคร คุณพี่สุดหล่อคะมาเลยค่ะอ่าขึ้นมาเลยอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
อ่าเชิญค่ะ
อีกหนึ่งท่าน ด้านนี้ ครบค่ะห้า
โอ้
ครบแล้ว
ท่านโอ้โหด้านนี้เลยค่ะ
โอ้ครบแล้วนะครับ
อ่ายืนด้านหลังเลยค่ะอ่านะคะเดี๋ยวเชิญพี่นนท์ด้านหน้าเลยค่ะ กับพี่หนิมด้านล่างเลย
อ๋อค่ะ
ได้ได้ครับ
อ่านะคะ เกมของเราค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ทั้งหมดนะคะห้าท่านตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แข่งกันต่อเพลงกับคุณหนิมและคุณนนท์นะคะ
โอ้โห
โอ
อ่าใครใครแพ้ใครแพ้ก็คัดออกทีละคน
้
ฉันออกคนแรกเลยเนาะ
คัดออกทีละคน เออ
ออกคนแรก
โห
เล่นเล่นเกมต่อเพลงกันเป็นใช่ไหมคะเดี๋ยวถามก่อนเล่นเกมต่อเพลงกันเป็นใช่ไหมคะลงท้ายตัวอักษรไหนต่อด้วยเพลงนั้น
เป็นเป็นเป็น
เล่นกันเป็นไหมเอ่ยเหมือนลงด้วยกอไก่เราจะเริ่มเพลงอะไรดีคะ
อ่ะ
นั่นไงนั่นไงเป็นไง
นี่ไงเพลงแรกก็เป็นไงแบงค์ละ
นั่นไงเออนับหนึ่งถึงสามใครไปได้
กอกอไก่
ความรักเจ้าขาแล้วกันค่ะเอาเอาเริ่ม
อ่า
อ่า
เริ่ม
เริ่มที่เพลงความรักเจ้าขาแล้วกันค่ะอ่ะเริ่มค่ะ
อ่า ความรักเจ้าขา เมตตา สบายจริงๆเลยทำงานอย่างนี้ เห็นใจ โปรดจงเยื่อใยไมตรีอ่ะต่อเต่าอ่ะอย่างนี้
ต่อเต่าค่ะ อ่ะพี่หนิมต่อเต่าเอาแล้วไงหนึ่ง นับหนึ่งถึงห้านะ
ตาต่อตา
เอ
โอ้โห
ฟันต่อฟัน
อ
สู้กันเพราะคุณมาท้าสู้
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ใครรักกัน
เฮ้
จะ
นั้นเป็น
จะ เออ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 
ศัตรู ฉันเองก็อยากดูคนนั้นโอเค
เออ
อ่ะตัวไหน
นอนหนู
วันนั้นนอนหนูนอนหนู
นอนหนูครับ
มาเริ่มที่คนแรกค่ะนอนหนูเพลงอะไรดีนะ
เพลงอะไรเรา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 จำกัด
นั่งนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย
หัวใจมันกระซับ
กระสับกระส่ายสอเสือ
เออโอเค
สอเสือสอ
ค่ะสอเสือค่ะ
สอเสือสอ
เสือ
สอเสือ
เสือ
สอเสือสอเสือ โอ้นับแล้วเหรอฮะ
สิบหมื่นสิบ
หมื่นสิบหมื่นนะแม่ยิ้ม
ละลื่น
เฮ้
เมื่อคืนลงคอ
เมื่อคืนลงคอ
เฮ้
คุณพ่อครับผมแย่
เฮ้ เฮ้
ยอยักษ์
เฮ้
เฮ้
ยอยักษ์ค่ะเออคุณพ่อครับผมแย่แย่แล้วค่ะตอนนี้แย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะยอยักษ์ค่ะ
ยอยักษ์นี่เลยผมเสนอได้เลยครับจูวิตาโกมาตาเนเต เอาไม่ได้เหรอไม่ได้
เพลงอะไร
ยอยักษ์เหมือนกันผมฟังอยู่
ใหม่เอาใหม่
มาลุ้นไฟไง
อ๋อ
อยู่ โอ้ไม่ไม่น่าไม่น่าเล่นอะไรอย่างนี้เลย อ่ะยอยักษ์นับเร็วครับ
นับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่สุดท้ายครับ
อ่า ได้แล้ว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 
อ้าว
นอกจากจะเคียงเรื่องพยัญชนะเคียงเรื่องเสียงด้วย อ้าว จูวิดาโก อ่า
หนูร้องไม่
อ๋อ
อ๋อ
เป็นค่ะด้านล่างตะโกนมาบอกว่าอยู่ต่อเลยได้ไหม
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ไม่ได้อยู่แล้วค่ะตอนนี้โดนโดนขับออกจากบ้านลูกทุ่งซิกเนเจอร์ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ารับโปสการ์ดค่ะเรามีของนะคะเดี๋ยวพี่หนิงให้เลยค่ะเดินเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ผมผมให้นี่ด้วยครับให้นี่ด้วยครับ
สติกเกอร์ค่ะ
ในขอโทษครับขอโทษด้วยครับ ไม่น่าเล่นอะไรอย่างนี้เลยครับ
อ่านะคะมาเริ่มใหม่ค่ะเริ่มที่พี่หนิมเลยค่ะขึ้นมาเพลงอะไรก็ได้ค่ะ
เฮ้ย เอานี่แหละ จะทำยังไงดีนะ
ปะตึงตึงปะตึงตึงตึงปะตึงตึงปะตึงตึงปะ
จะให้เธอตอบรัก
เฮ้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 
ตึงตึงปะตึงตึง ตึงตึงปะตึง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 ปะตึงตึง
จะให้เธอ
เดี๋ยว
ตึงตึงปะตึงตึง
รู้ว่าฉันชอบ
เดี๋ยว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 
ตึงปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนนท์คะก้มหาอะไรอยู่ข้างล่างหาเหรียญใช่ไหม
เออ ใช่ครับใช่ สนุกสนุกสนุก
กำลังสนุกนะคะเมื่อกี้ลงด้วย
อ่ะลงตัวไหน
ชอช้างค่ะชอบ
ชอช้างค่ะชอบ
อ่ะ โอ้ชอช้างพอดีเลยนะครับ ไม่แบบว่ามีเพลงในหัวพอดีเลย
อ๋อ
มีเพลงในหัวพอดีเลยชอช้างใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงใช่เลยชอช้างเลย เอ้า
พี่ก็บอกเดี๋ยวทับเลย
เอ้า เป็นไงล่ะเสียเส้นเลยอ่ะ
พี่กระโดดทับมันเลยค่ะ
ชอช้างชอช้าง
ช้างช้างช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่าตัว
มีเขี้ยว จมูกยาวๆเรียกว่าตัวเหรอฮะ
จมูกยาวๆเรียกว่างวง
ผมเพิ่งรู้เรียกเรียกงวงตั้งนาน มีเขี้ยวไต่งวงเลยว่างนะมีหูมีตา
หางยาว
ยอยักษ์อีกแล้วจุยตายโกมอนไปเลยครับผม ยอยักษ์ยอยักษ์เมื่อกี้เราเราเอาไหมอยู่ต่อ ได้ไหมได้ทุกเพลง ได้ทุกเพลง
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ว้าว
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมด
เฮ้ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาแม้คนบนฟ้าคงรู้ดี
อ่ะแทนคำ เย้
ตอนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ว้าว
อ๋อ
ดีมาก
ทอทงค่ะอ่
ทอทง
ทอทง
า
อ่ะพี่ก็บอกฉันเหรอฉันเหรอ
ฉันเหรอคุณพี่นั่นแหละค่ะทอทงนะคะอย่าไปยอม
ทอทง
เธอคนนั้นยังคงสำคัญ
เออ
เธอคนนั้น ยังเป็นของเธอ
เป็นของ
โอเคค่ะเธอลงเธอทอทงอีกค่ะ
ลงเธอ
ไวเหมือนกันนะเนี่ย
เธอ
เธอ
เธอโอ้เยอะมากเธอขึ้นเต็มมาก เธอเยอะมากเธอเยอะมาก เธอ
เธอ
เธอ โอ้
เสียใจด้วยนะคะคุณได้ถูกขับออกจากบ้านลูกทุ่งซิกเนเจอร์ของเราค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณมากนะ
อ่าเราโบจะถ่ายรูป
ค่ะ
ครับ
อ่าขอบคุณมากค่ะถ่ายรูปกับพี่นนท์หน่อยค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปฮะถ่ายรูปครับ
คุณนนท์อ่า
ขอบคุณมากนะครับที่ร่วม
ขอบคุณค่ะ
คุณที่ร่วมสนุก
ขึ้นมาเล่นนะครับวันนี้
ตอนนี้เหลือสามคนค่ะเราจะไม่เล่นเกมต่อเพลงละ
ด้วยกัน อ้าวไม่ได้เลยเห
อ้าว
เออเราจะไม่เล่นเกม
รอ